สวัสดีค่ะ น้องการจากเพจที่ดินมั่นคงนะคะ ใครที่กำลังมองหาทำเลเปิดร้าน หรืออยากมีบ้านติดถนน อย่าพลาดคลิปนี้เลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้ชื่อว่าแปลงสุนี อยู่ที่ตำบลสระกระโจม อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี มีเนื้อที่ขนาด สองร้อย ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง นสสี่จ หน้าแปลงอยู่ติดถนนหลวงแผ่นดินหมายเลข สามสามสาม สายอู่ทองบ้านไร่ ที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างติดถนน สิบแปด เมตร ยาว ยี่สิบสอง เมตร และด้านท้ายแปลงกว้าง สิบสี่ เมตร ลักษณะจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมคางหมู หน้ากว้าง ท้ายแคบ ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมใช้งาน แถมยังมีโกดังเก็บของไว้ให้เสร็จสรรพ ถ้าใครยังไม่มีบ้านนะคะ เก็บเสื้อผ้ามาอย่างเดียวก็เข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ ห้องน้ำห้องท่าพร้อมใช้งานนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะทำธุรกิจนะคะ ก็ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ มีรั้วรอบขอบชิด ประตูเปิดปิดอัตโนมือค่ะ
ที่ดินอยู่ใกล้กับตลาดสระกระโจมแค่ สอง กิโลเมตร ชุมชนสระกระโจมตรงนี้ถึงแม้จะเป็นแค่ตำบล แต่ความเจริญนี่ระดับอำเภอเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาดูแผนที่การเดินทางไปหาของกินของใช้นะคะ เริ่มต้นจากแปลงที่ดิน หันหน้าออกถนน ขับรถเลี้ยวซ้าย ตรงมาแค่ หนึ่ง กิโลเมตร ด้านซ้ายมือจะเจอกับปั๊มปตท ในปั๊มก็จะมีร้านอาหารขายในฟู้ดคอร์ทหลายร้านเลยค่ะ เสร็จแล้วขับตรงต่อมาอีกแค่ สองร้อย เมตร จะเจอกับตลาดโรงเกลือสระกระโจมอยู่ฝั่งขวามือ ของขายเพียบค่ะ มีแทบจะทุกอย่างสำหรับของที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ถ้ายังไม่อยากได้อะไรก็ขับตรงต่อมา ติดไฟแดงตรงสี่แยกแป๊บหนึ่ง แล้วตรงต่ออีก แปดร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าตลาดสระกระโจม ที่นี่มีหมดค่ะ ตลาดสด ตลาดนัด ปั๊มเอสโซ เซเว่น ซีเจ โลตัส ร้านอาหาร ร้านซ่อมรถ คาเฟ่ หมูกระทะ มัดรวมอยู่ที่นี่หมดแล้ว และในกรณีฉุกเฉิน หากเจ็บป่วยอยากเข้าโรงพยาบาล ก็มีโรงพยาบาลดอนเจดีย์ อยู่ใกล้แค่ สิบแปด กิโลเมตร ขับรถไม่ถึง ยี่สิบ นาทีก็ถึงแล้วค่ะ
ราคาขายที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท พร้อมโอน แถมฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ด้วยค่ะ ที่ดินสวย ทำเลดี พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแบบนี้ ราคานี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ หากใครสนใจติดต่อการได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก หก หนึ่ง สี่ หก สี่ เบอร์นี้แอดไลน์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เพจ Facebook ที่ดินมั่นคงค่ะ ท่านใดที่มาชมแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้การขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ